ก่อนกลับมีอะไรมาให้
ครับ เฮ้ย แบบเดิมเลยพี่เหมือนที่แม่เคยส่งมาให้
จริงปะ
ครับประมาณนี้เลยครับ ประมาณผมประมาณปสองปสามอะพี่
อืม
แม่ก็ติดต่อกลับมาบ้าง แบบส่งของมาให้อะครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
ส่งอะไรมาให้ครับ
เป็นพวกดินสอสีพวกนี้พี่ พวกสมุดแบบที่ระบายสีอะไรประมาณนี้ครับ
อืม อ่านโน้ตยัง
จริงไหม จริงไหมครับ
ของจริงเนี่ยอันนี้ของจริง
ให้ให้
ความหวังเคสใหม่ครั้งนี้ส่งมาจากบางสะพานใหญ่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ ไรเดอร์หนุ่มวัย ยี่สิบสี่ ปีที่ตอนนี้ห่างบ้านเกิดจังหวัดชุมพรมาทำมาหากินอยู่ที่บ้านแฟนสาว ชีวิตวัยรุ่นสร้างตัวในทุกๆวันก็ดูเหมือนคนปกติทั่วไป ช่วงกลางวันเป็นไรเดอร์ส่งอาหาร ตกเย็นเขาก็รับบทพ่อค้าเกี๊ยวหมูเด้ง ในทุกๆวันหลายคนอาจจะมองเขาเป็นพ่อค้าขายของธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง แต่ในมุมของพ่อค้าคนนี้คงปวดใจไม่น้อย เมื่อเห็นครอบครัวคนอื่นพากันมาเดินตลาดนัด แต่เขากลับไม่เคยมีคำว่าครอบครัว
ก็นานแล้วครับพี่ที่ไม่ได้เจอแม่ครับแล้วก็อยากลองส่งไปดู อยากมีโอกาสเป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันพี่ที่ได้เจอแม่ ตอนนั้นผมอายุประมาณได้สามสี่ขวบครับพี่
โอ้สามสี่ขวบโตแล้วดิ
ครับก็ โตแล้วครับแต่ยังไม่ค่อยจำความได้เท่าไหร่พี่ครับแล้วก็
อ๋อครับ
เอ่อตอนเช้าอะครับแม่ออกไปทำงานที่โรงงานแถวบ้านที่ชุมพรนะครับพี่ ครับแล้วก็ พอตกเย็นก็แกไม่กลับมาแล้วครับ
อ๋อ
ผมก็อยู่กับพ่อมาตลอดเลย อยู่กับพ่อแล้วก็มีพี่ด้วยครับพี่คนหนึ่ง
พี่
ครับพี่นี่จะเป็นเอ่อคนละแม่กันนะพี่คือมีมีก่อนหน้านี้พี่แล้วก็มามีผมทีหลัง
พ่อก็เป็นผู้ชาย ลูกติด
ลูกติดใช่ครับแล้วก็
มาหาแม่
ครับเพราะว่าผมจำได้เพราะว่า
อืม
ตอนนั้นแม่ก็อยู่แล้วก็มีพี่อยู่ด้วยครับที่ผมจำได้นะใช่ครับ
อืม พ่อกับแม่เขามาเจอกันได้ยังไงครับ
เท่าที่จำความได้พ่อเล่าให้ว่าเจอที่กรุงเทพครับพ่อไปทำงาน
อืมทำงานอะไรกันพ่อกับแม่
ใช่ครับ เอ่อ อันนี้แม่ผมไม่แน่ใจพี่แต่ของพ่อจะทำเป็นงานติดตั้งป้ายครับผมจำได้ว่าเคยเห็นรูปอะพี่ น่าจะตอนช่วงทำงานเลยครับ เพราะเคยเห็นรูปพ่อแม่แล้วก็อุ้มผมอยู่ที่กรุงเทพ
เหรอ แล้วมีรูปอยู่ไหมตอนนี้
ใช่ครับ รูปมีอยู่ครับ
อ๋อ
โตที่ชุมพรเลยครับ
แม่ก็อยู่ด้วยกัน
แม่ก็อยู่ด้วยกันครับตอนนั้นประมาณผม
เหรอใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันปกติเลย
ใช่ครับ
ชีวิตตอนเด็กตอนที่มี สามคนพ่อแม่ลูกเป็นไงบ้าง จำได้ไหมโมเมนต์เหล่านั้น
ก็ มีจำได้นิดหน่อยพี่
ยังไงยังไงไอ้ที่จำได้
แบบว่าผมก็นอนนอนตรงกลางคอย <laughs> กั้นพ่อกับแม่แบบนี้ครับแล้วก็จะกอดแม่ตลอดเลย
เหรอ
ใช่ครับติดแม่มากครับตอนเด็กๆติดแบบว่าถ้าแม่ออกไปไหนผมจะร้องตามตลอดเลยครับ
แล้วมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะเราเรารู้ถึงสัญญาณอะไรไหมครับ ก่อนที่แม่จะไปหรืออะไรยังไง
ผมไม่รู้เลยพี่ ไม่รู้เลยครับตอนนั้นรู้แค่ว่าแม่ออกไปทำงานแล้วก็ตอนเย็นแม่ก็ไม่กลับมาแล้วครับ ไปเลยหนีไปเลย
เอาแล้ววันนั้นแม่ไม่กลับมาแล้วทำยังไงอ่ะ
ผม ผมรู้สึกว่า มีร้องนะพี่ มีร้องไห้ครับ
อ่า
เพราะติดแม่มาก
อืมอืมอืม
แล้วก็พอเวลาผ่านไปเรื่อยๆก็ แบบเวลาผมโดนพ่อดุอะไรประมาณนี้พี่ก็จะร้องแล้วก็ร้องไห้หาแม่ตลอดเลย
อืม
ใช่ครับ
แล้วยังไงแล้วเราถามพ่อไหมเอาแม่ไปไหนอะไรเงี้ย
มีถามบ้างครับแต่พ่อก็พ่อบอกว่าแค่ไม่รู้อย่างนั้นครับไม่รู้อย่างเดียวเลย
แล้วเราถามคนอื่นไหม
ไม่ได้ถามครับมีแต่คนอื่นเขาจะมาบอกว่าเห็นแม่ผมบ้าง ตามในเมืองชุมพรอะไรแบบนี้ครับพี่
อ๋อเหรอ
ครับ
เราก็โตมากับคำคำบอกเล่าของ
คนอื่นๆ
คนอื่นๆมาตลอด
ใช่ครับ
ความพลัดพรากที่ไร้ซึ่งสัญญาณ แม่เดินจากไปในวันที่เด็กน้อยยังโหยหา แต่วันหนึ่งแม่ผู้เดินจากไปติดต่อกลับมาด้วยตัดใจจากลูกไม่ขาด มันกลับเป็นวันที่ความโหยหาเริ่มจืดจางเต็มทีครับ
ปสองปสามอะพี่
อืม
แม่ก็ติดต่อกลับมาบ้าง แบบส่งของมาให้อะครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
ส่งอะไรมาให้ครับ
เป็นพวกดินสอสีพวกนี้พี่ พวกสมุดแบบที่ระบายสีอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
ไม่ได้ลืมครับพี่แต่ว่าผมก็ไม่ได้ ไม่ได้ตามไม่ได้โหยหาพี่
เฉยๆไปเลยเหรอ
ก็ จะว่าเฉยไปก็ไม่ไม่ใช่ครับพี่
อืมอืมอืม
ก็มีคิดถึงบ้างครับ แต่ว่าผมก็เริ่มอยู่ได้แล้วครับตอนนั้น ยายจะโทรมาคุยกับพ่อครับตอนนั้น ก็ช่วงประมาณที่แม่ส่งของมาให้ผมนั่นแหละพี่
อืม
จะมียายโทรมาคุยครับ ตอนนั้นผมเด็กแล้วก็พ่อก็นั่งกินเหล้าอยู่กับ อาอาอยู่ที่หน้าบ้านนะพี่ ครับแล้วก็ยายก็โทรมา พ่อมาเล่าให้ฟังทีหลังตอนผมโตแล้วพ่อเล่าให้ฟังว่า ยายครับบอกว่าถ้าต้นเรียนจบครับจะให้ไปเป็นทหารผมได้คุยกับยายนิดนึงครับตอนนั้นยายก็ถามว่าจะมาอยู่กับยายไหม
เหรอ
ครับผมก็ ตอบไปว่าไม่ครับจะอยู่กับพ่อ ครับตอนนั้นตอบแบบนั้นครับพี่ แล้วก็มีช่วง
อืม
โทรศัพท์พ่อหายไปเลยครับตอนนั้นแล้วก็ไม่ได้ติดต่อมาเลย
จากเด็กน้อยค่อยๆเติบโตเป็นหนุ่ม ชีวิตวัยรุ่นสร้างตัวผ่านเส้นทางที่ต้องเผชิญหลายสถานการณ์เพียงลำพัง ทำให้หัวใจส่งสัญญาณอีกครั้งถึงปมค้างคาที่มันตกตะกอนในใจมายาวนาน
มันมีความรู้สึกว่ายังอยากเจออีกสักครั้งหนึ่งครับยังคิดถึงแม่อยู่เหมือนกัน
ถ้าสมมติเขามายืนอยู่ตรงหน้านี้อยากจะพูดอะไรกับเขา
ก็ คิดถึงครับพี่ก็ยังอยากเจออยู่ครับ ผมยังรอแม่เสมอครับยังคิดถึงแม่ตลอดเลย ไม่ไม่เคยลืมเลยครับในความทรงจำผม
คิดว่าแม่เขาจะ ยังจำ ลูกชายคนนี้ได้อยู่ไหม
คิดว่าจำได้ครับพี่ เพราะผมก็เป็นลูกคนแรกของเขา
นับจากวันที่เสียงหัวใจมันเรียกร้อง ต้นก็พยายามตามหาแม่ด้วยวิธีการของตัวเองมาตลอด
ถ้าเรื่องใน Facebook ผมเคยค้นหาอยู่ครั้งหนึ่งครับค้นหาชื่อแม่
ค้นหาชื่อแม่
ครับแต่ว่าน่าจะไม่ใช่ครับ ทัก
ทักไปหาเขาเลยเหรอ
ทักไปหาเขาเลยพี่คิดว่าใช่แม่แน่ๆ ก็ทักไปแล้วก็บอกเขาว่า อันนี้ ใช่แม่ผมหรือเปล่าครับชื่อชุลีรักษ์ แสบทรงหรือเปล่า ผมต้นนะยังจำได้ไหม
เหรอ
ใช่ผมทักไปแบบนี้เลยครับ
ก็คือตัดสินไปเลยว่านี่แม่ชัวร์ๆกะไปแนะนำตัวกับแม่เลย
ใช่พี่ผมพิมพ์ไปแบบนั้นเลยครับ คุยคุยไม่ได้ศัพท์อะครับเหมือนคุยภาษาเหนือไหมผมก็ไม่เข้าใจพี่ตอนนั้นใช่ครับ
อืม
ความหวังทั้งหมดที่มีคือการตามหาแม่ด้วยเบาะแสจากใบเกิดเท่านั้น
แม่ตอนนี้อายุจะประมาณสักเท่าไรแล้ว
ประมาณสี่สิบสี่สี่สิบห้าครับ
สี่สิบ กว่าเองเหรอ
ใช่ครับ
เขาเป็นคนที่ไหนรู้ไหม?
เป็นคนจังหวัดน่านครับพี่
อ๋อ เหรอ
อยู่ภาคเหนือเลยอยู่ไกลเลยครับจากที่ผมอยู่
เป็นคนน่านเลยเหรอ?
ใช่ครับดูในใบใบเขาเรียกว่าสำเนาของแม่ครับพี่
ทะเบียนบ้าน
สำเนาทะเบียนบ้านครับแล้วก็มีพ่อบอกด้วยครับว่าแม่อยู่ที่น่าน
อ๋อ แม่ชื่ออะไรครับ?
เอ่อชื่อจริงชื่อชุลีรักษ์แสนโสงครับชื่อเล่นชื่อจ่าครับ
แล้วตอน ตอนเด็ก ๆ เราเรียกแม่ว่าอะไร?
เรียกแม่จ๋าครับเรียกแม่จ๋าครับ
แม่จ๋า อืม ไม่ได้อ้อน แต่เรียกแม่แม่จ๋าชื่อแม่
เรียกแม่แม่จ๋าอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
อย่างเงี้ยนะ อ๋อ แล้วแม่จะรู้จักเราในชื่อ
ชื่อต้นครับต้นแบบนี้เลยพี่
ต้น รูปพรรณสัณฐานแม่จะเป็นยังไง?
คล้ายๆผมเลยพี่หน้าตาที่เขาบอกกันมานะครับ
เหรอ?
ครับอยู่ตี๋ๆแล้วก็ขาวๆผมตรง
หมวยเป็นอาหมวยอย่างเงี้ยเลยนะ
ครับเป็นหมวยหมวยเลยครับ
สวย สวยเลย <chuckles>
<chuckles> สวย <chuckles> ครับ
โอเค คุณพ่อยังมีชีวิตอยู่ไหม?
ยังมีชีวิตอยู่ครับอยู่ที่ชุมพรพี่
เหรอแล้ว อยู่ชุมพรเหรอตอนนี้อยู่ที่ไหน?
ครับ อยู่แกอยู่ที่บ้านเหมือนเดิมเลยครับ
รับอะไรนะ
รับรับรอบพี่ครับ
รับล่อ อ๋อ ก็อยู่ที่รับล่อ
ครับผม
เรากลับไปเยี่ยมบ้านบ้างไหม?
ไปพี่ไปครับ
ไปล่าสุดมาเมื่อไหร่?
เมื่อสิ้นเดือนที่แล้วเนี่ยพี่
อ๋อ เหรอ
ครับเพิ่งกลับไปครับ
เคยคิดโกรธแม่เปล่า?
ไม่ไม่โกรธเลยครับ
เหรอ
ครับ
ทำไมถึงไม่โกรธอะครับ?
ผมว่าเขาก็น่าจะมีเหตุผลครับตอนนั้นและตอนนี้ผมก็โตแล้วผมก็น่าจะเข้าใจแม่
แล้วถ้าชีวิตนี้มีแม่เข้ามาอยู่ในชีวิตอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
มันจะเป็นยังไงอะ?
ผมว่าดีครับพี่อะไรหลายๆอย่างปรึกษาแม่น่าจะดีครับได้ปรึกษาได้คุยกันเรื่องที่ผ่านๆมาครับ
ความหวังของวัยรุ่นสร้างตัวที่พยายามเติมเต็มและรักษาแผลใจกับภาพความทรงจำกล่องสีที่แม่เคยส่งมาให้จะนำพาเราไปเจอปลายทางในรูปแบบไหนติดตามภารกิจตามหาแม่จ๋าตอนต่อไปนะครับ พี่ดำรง
พี่ดำรงเป็นคนเก็บน้ำประปาของหมู่เจ็ดทั้งหมดเหรอหรือยังไง
ครับครับ
ครับผม
รู้จักไหมรู้จักคนชื่อจ๋าปะ ชุลีลักษณ์แสนโช้งเนี่ย
เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า